สวัสดีครับ PK Channel นะครับอ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ พี เค จะพามาชมดาบอะไรบ้างนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ เป็นดาบดาบเก่านะครับ แล้วก็ หุ้มด้วย โลหะเงินเนาะ นี่นะครับ ตามฝัก เป็นโลหะเงินนะครับ ก็ค่อนขั้นเอาไว้ อันนี้เป็นฝักไม้นะครับ นี่ก็เป็นโลหะเงินนะครับ ลงรัก ดาบเล่มนี้จากการที่สอบถาม พี่ๆหลายๆท่านมาเนี่ย ดาบเล่มนี้นะครับ เป็นดาบ คาดว่าน่าจะเป็นดาบลำพูนนะครับ สันจั่วนะ เป็นดาบสันจั่ว นะครับ ทรงปลายไว้ คาดว่าเป็นดาบลำพูนนะครับ หรือท่าน ท่านอื่นท่านใดมีความคิดเห็นประการใดที่ที่ไม่ใช่ ลำพูนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ทรงดาบก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูนะครับลักษณะของดาบโดยทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูที่ด้าม นี่ก็เป็นโลหะเงินนะครับ แล้วก็ดูหวายนะครับ หวายละเอียดมากนะครับ น่าจะขาดไปตรงนี้นะครับ จุดเดียว นะที่เหลือก็ก็อยู่ครบนะครับ ทีนี้ผมอยากให้สังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า บางทีเวลาที่เราเจอ เจอดาบเก่านะครับ ที่ตรงนี้มันหวายหายไปกับตรงนี้มันหวายหายไปเนี่ย บางทีมันไม่ได้เกิดจากการที่หวายมันมันหายไปจริงๆนะครับ มันเกิดจากการที่เจ้าของเดิมหรือลูกหลานเขาเนี่ย แกะเอาเงินบริเวณเนี้ยไปขายนะครับ อ่ามันเลยทำให้ดาบเก่าหลายๆเล่มเนี่ยนะครับ จะตรงนี้ไม่มีหวายกับตรงนี้ไม่มีหวาย นะครับ ไม่ใช่ว่าหวายมันขาดนะครับ เป็นเพราะว่าเขาแกะเงินเอาไปขายนะครับอ่าอันนี้ก็ เอามาให้ชมกันนะว่าว่าเออมันลักษณะแบบเนี้ย บางทีตรงนี้มันหายไปแต่เล่มนี้มันอยู่สมบูรณ์นะครับอ่ามันก็คือว่ามีเงินเนี่ย อ่าติดอยู่ตามนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับ ก็จะครบสมบูรณ์ทีนี้เรามาดูกันนะครับที่ทรงดาบ ทรงดาบก็จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะทรงปลายไว้ คำว่าปลายไว้เนี่ยคำว่าไว้มันเป็นภาษาเหนือนะฮะ ก็คือคมดาบเล่มเนี้ย มันวกไว้แปลว่าวกนะฮะที่ผมรู้มานะ มันวกขึ้นนะครับ ถ้าคมมันโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าดาบปลายไว้ นะฮะ ตอนแรกผมก็ผมก็งงนะว่าไอ้ดาบปลายไว้เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ก็พยายามศึกษาก็รู้ว่าอ๋อปลายไว้ก็คือ คือคมดาบที่มันโค้งขึ้นมาแบบเนี้ยอ่า นี้เขาจะเรียกว่าดาบปลายไว้นะครับ ดาบเหนือน่าจะมีหลายปลายนะครับ ปลายใบข้าวนะ ปลายบัวนะใบข้าวใบคา ทรงกุลำปางอะไรพวกนี้นะครับอ่าปลายตัดพวกนี้ก็จะมีหลายๆปลาย แต่ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดาบปลายไว้นะฮะ อ่าปลายหวายคือมันวกขึ้นอ่ะคมมันวกขึ้นโค้งขึ้นแบบเนี้ยอ่าโอเคนะครับนี่มาดูที่ที่เนื้อเหล็ก อ่าก็จะเก่านะครับเป็นเหล็กเก่า อันนี้ยังไม่ได้ขัดจนเห็นรอยทบนะฮะแต่ว่า ก็พอจะทราบได้ว่ามัน มันเป็นเหล็กเก่าแหละเหล็กตีทบแหละนะครับอ่า ลักษณะของใบดาบก็ประมาณนี้ก็จะมีเนี่ยฮะความเสียหายจากการใช้งานบ้าง ตรงปลายๆนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ มีร่องรอย นิดๆหน่อยๆนะครับอ่านี่นะครับ ดาบเก่า อ่าปลายหวายเล่มนี้ประมาณสิบแปดนิ้วนะครับความยาว ก็เป็นดาบที่สวยเล่มหนึ่งนะ สวยเพราะอะไรครับเพราะว่าองค์ประกอบ ลักษณะของทรงใบนะครับ อ่าเนี่ยสวยเลย งามหงายด้วยนะครับแล้วก็นี่นะฮะ คำว่างามหงายเป็นยังไงงามหงายเนี่ยมันจะ มันจะแบบนี้นะครับอ่าแล้วมันก็จะเนี่ย นะฮะเนี่ย อ่ามันก็จะเด้งขึ้นมาเอง อย่างนี้เขาเรียกว่างามหงายนะฮะอ่าภาษาของดาบเหนือนะฮะ ดาบล้านนาแบบนี้เขาเรียกว่างามหงายนะครับ อ่าเล่มนี้สวยเลยนะครับ ก็ไม่ยาวนะฮะสิบแปดนิ้ว นะครับแต่ว่าเนี่ยความความสมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ อ่าทั้งเรื่องของหวายแล้วก็เรื่องของเงินเพราะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเหลือนะฮะ อ่าคนรุ่นหลังๆบางทีความมีความจำเป็นเขาก็แกะขายไปหมดนะฮะ อ่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้เนาะก็แกะเงินไปขาย นะครับอันนี้ก็คือว่ายังเหลืออยู่ครบสมบูรณ์ นะครับสัน สันก็เป็นสันจั่วสวยงามนะฮะเล่มนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ฝักนะครับ ฝักดาบเชือกก็น่าจะเป็นเชือกเก่านะครับฝักดาบดาบลำพูนเนี่ยนะครับ มันจะ มี อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ฝักดาบเขามักจะมีไอ้หมุดอย่างเงี้ยนะฮะ หมุดทองเหลืองอย่างเงี้ย ติดติดอยู่ เล่มนี้เนี่ยไปปลายดาบมันก็น่าจะมีติดอยู่แต่ทีนี้มันหายไปก็ ประมาณสักหกตัวนะครับ จริงๆอาจจะมีมีติดอยู่มากกว่านี้นะครับอย่างเงี้ย อ่าก็ก็เก็บมาหลายชั่วอายุคนก็อาจจะ อ่าอย่างนี้ชัดๆนะหลุดหลุดหลุดไป อ่า อย่างเงี้ยนะฮะแต่ลำพูนเนี่ยเขาชอบมีหมุดอย่างนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบประวัติความเป็นมาว่าทำไมถึงต้องมีหมุด แบบนี้นะครับพวกดาบลำพูนนะฮะ ปากฝักก็ยังดีอยู่ก็เป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นเงิน นะครับ ก็เชือกเก่า องค์ประกอบโดยรวมก็สวยนะครับ อ่าท่านใดที่ ลองศึกษาดาบลำพูนก็ลองดูเล่มนี้ดูนะฮะ ว่าดาบลำพูนผมไม่ได้ถอดกันออกมาดูนะ ดาบลำพูนกับดาบอุตรดิตถ์เนี่ยบางทีมันก็จะคล้ายๆกันนะทรงดาบ นะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ถอดนะเล่มนี้ แต่ก็ผมดูจากองค์ประกอบภายนอกเนาะจาก fitting จาก จากฝักจากด้ามอะไรประมาณนี้แล้วก็จากการที่ถาม พี่ๆหลายๆท่านที่ที่เขาอยู่ในวงการดาบมาก่อนเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบลำพูนนะฮะ ครับผมก็ ถือหรือท่านใดมีความเห็นว่ามันเป็นดาบทางไหนทางอื่นก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับก็ ลองคอมเมนต์กันมาดู นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน เรียนรู้นะครับ ประสบการณ์นะครับก็จะขอบคุณมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรา ร่วมกันเรียนรู้ แสดงทัศนคติมาว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันอาจจะไม่ใช่ ประมาณนี้ดูนะครับก็ทรงดาบโค้งสวยเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ เป็นดาบงามอีกเล่มหนึ่งนะครับ อ่า อ่าเห็นไหม อันนี้เงินเก่าๆฝักเก่าด้ามเก่าผมว่าเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับที่ติดมากับตัวเขาเลย นะครับถือว่ายังรักษาไว้ได้ครบครบถ้วนนะครับแม้กระทั่งหวายเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า อ่า เดิมๆเลยนะฮะ ดาบพวกนี้ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า มันเป็นดาบ ดาบเงินดาบที่มันมีเงินเป็นองค์ประกอบเนี่ยก็จะเป็นดาบที่ อาจจะเอาไว้พก เอาไว้ โชว์อะไรประมาณนี้โชว์สาวโชว์อะไรเงี้ยนะฮะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ อ่า สภาพก็ยังจะดูดีอยู่ นะครับ อ่าก็เอามาให้ชมนะ หนึ่งเล่ม ทรงดาบสวยมากนะ ผมว่าทรงดาบเนี่ย องศาต่างๆของของใบดาบอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน ผมว่าลงตัว นะครับ ดาบไม่ยาวนะสิบแปดนิ้ว นะครับแต่ว่า ถ้าอยู่ในมือคนที่เขามีความใช้ดาบเก่งคล่องแคล่วเนี่ย สิบแปดนิ้วก็ ก็เอาเรื่องนะฮะ อ่าโอเคสวยไหม ผมว่าสวยนะ นะครับ ก็ นี่แหละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะวันเผื่อวันหน้ามีโอกาสนะครับที่จะเจอดาบสวยๆเล่มอื่นๆอีกก็จะเอามาให้ชมกันนะครับ อ่าเป็นไงสวยนะเล่มนี้นะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ